วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หก หน่วยการเรียนรู้ที่สาม แรงไฟฟ้าและวงจรไฟฟ้า เรื่อง การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกัน ทำให้กระแสไฟฟ้าเดินไปทิศทางเดียว โดยให้ขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่ง ต่อกับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่ง เรียงกันไปเรื่อยๆ ทำให้มีพลังงานไฟฟ้าในวงจรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการต่อเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์ จะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าในวงจรมากกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าเพียงเซลล์เดียว เช่น ภาพที่หนึ่ง เมื่อใช้ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน ต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าจะสว่างเล็กน้อย ภาพที่สอง เมื่อใช้ถ่านไฟฉายสองก้อน ต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าจะสว่างเพิ่มขึ้น ภาพที่สาม เมื่อใช้ถ่านไฟฉายสามก้อน ต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าจะสว่างเพิ่มขึ้นอีก ภาพที่สี่ เมื่อใช้ถ่านไฟฉายสี่ก้อน ต่อเข้ากับหลอดไฟฟ้า หลอดไฟฟ้าจะสว่างมากที่สุด เซลล์ไฟฟ้า คือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้า หรือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่ง ที่ใช้ปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์อาจจะให้กระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอกับปริมาณที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องการ จึงมีความจำเป็นที่ต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มีพลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น โดยการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม เซลล์ไฟฟ้าที่พบได้ทั่วไปมีหลายแบบ เช่น เซลล์ไฟฟ้าแบบกระดุมนิยมใช้ในนาฬิกาข้อมือ เซลล์ไฟฟ้าแบบก้อนมักใช้ในรีโมทคอนโทรลต่างๆ เกร็ดวิทย์น่ารู้ แหล่งกำเนิดไฟฟ้ามีอยู่หลายชนิด เช่น เซลล์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ซึ่งถ่านไฟฉายจัดเป็นเซลล์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้แก่อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิด เช่น นาฬิกา ไฟฉาย วิทยุ ในเซลล์ไฟฟ้าทุกแบบจะต้องมีขั้วบวกและขั้วลบ เมื่อต่อวงจรไฟฟ้าให้ครบวงจร กระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า จะเคลื่อนจากขั้วบวกผ่านอุปกรณ์ไฟฟ้า กลับเข้ามาสู่ขั้วลบในทิศทางเดียว เซลล์ไฟฟ้าเป็นขยะอันตราย เพราะมีส่วนผสมของสารเคมี เช่น ตะกั่ว แคดเมียม หากต้องการทิ้ง ต้องแยกออกจากขยะประเภทอื่น พร้อมทำสัญลักษณ์บอกว่าเป็นขยะอันตราย หน่วยงานที่รับผิดชอบจะได้นำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดอาจใช้เซลล์ไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งเซลล์ และการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์มาต่อกัน จะให้พลังงานไฟฟ้าแก่เครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน คือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ โดยเซลล์ไฟฟ้าตั้งแต่สองเซลล์ขึ้นไปที่ต่อเข้าด้วยกัน เรียกว่าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มีด้วยกันหลายชนิด เช่น แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ แบตเตอรี่กล้องถ่ายรูป แบตเตอรี่รถยนต์ เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากมีอุปกรณ์ของเล่นหรือของใช้บางชนิด ที่ต้องใช้เซลล์ไฟฟ้าหลายเซลล์ต่อเข้าด้วยกัน จึงจะสามารถทำงานได้ เช่น ไฟฉาย รถของเล่น รีโมทเครื่องปรับอากาศ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแล้ว ให้นักเรียนสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวนสองชนิด แล้วถ่ายภาพนิ่ง พร้อมเขียนรายละเอียดบนภาพดังนี้ หนึ่ง ชื่ออุปกรณ์ไฟฟ้า สอง ชนิดของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สาม จำนวนเซลล์ไฟฟ้าที่ใช้ ขอให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และทำงานที่ได้รับมอบหมายส่งครูตามกำหนดนะคะ